การแข่งขัน Farmers Love Safety ในวันนี้เดินทางมาถึงการแข่งขันภารกิจแรก การถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรในชุมชนเดียวกัน 50 คน มาร่วมชมและลุ้นว่าใครจะกำชัยชนะในศึกครั้งนี้ ระหว่างทีมสุพรรณบุรี
ขอเน้นย้ำว่าขอให้อ่านฉลากอย่างเคร่งครัด
และทีมพระนครศรีอยุธยา
ปรากฏว่าทำ2ครั้งแต่กำไรเยอะกว่า
การนำเข้าสู่เรื่องราว การนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ มันต้องชัดเจน
พร้อมไหมพร้อม สู้ไหมครับ สู้ สวัสดีครับ พบกับผมนกแลบางระจัน กับการแข่งขันเรียลลิตี้ Farmers Love Safety การแข่งขันถ่ายทอดความรู้เรื่องการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกษตรกรได้ตระหนักถึงการทำเกษตรกรรมอย่างถูกต้องและปลอดภัย และผลักดันการทำนาอย่างยั่งยืนนะครับ โดยมีผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมจากจังหวัดสุพรรณบุรีและพระนครศรีอยุธยานะครับ ในช่วงแรกผมจะพาท่านผู้ชม ไปพบกับการถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่ 1 ของทีมสุพรรณบุรี ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ มาทบทวนกติกากันครับ เพราะทั้งสองทีมได้เตรียมตัวมา 2-3 อาทิตย์ด้วยกัน เพื่อภารกิจนี้ ภารกิจที่ 1 ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมนำความรู้ที่ได้มาไปคิดประยุกต์สร้างสรรค์และจัดการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ชาวนา 50 คน โดยที่สมาชิกในทีมทั้ง 5 คนต้องมีบทบาทในการจัดงานอบรม ภารกิจที่ 1 นี้มีคะแนนเต็ม 30 คะแนน บรรยากาศในตอนนี้ก็เริ่มมีเกษตรกรในพื้นที่ที่ให้ความสนใจทยอยเดินทางเข้างานมาอย่างต่อเนื่อง แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทางทีมสุพรรณบุรีจะมีปัญหาซะแล้วล่ะครับ เพราะตอนนี้ใกล้เวลาที่จะเริ่มการถ่ายทอดความรู้แล้ว แต่เกษตรกรที่นัดไว้ 50 คนตอนนี้ก็ยังมาไม่ครบ ทางทีมสุพรรณบุรีก็ต้องลุ้นกันหนักเลยล่ะครับว่า เกษตรกรที่นัดไว้จะมาครบหรือเปล่า แล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญกับการถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่ 1 ของทีมสุพรรณบุรีแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ เกษตรกรทุกๆท่าน ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้ทุกท่านก็อยู่ในบรรยากาศของการถ่ายทอดความรู้ เรื่องการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ การแข่งขันถ่ายทอดความรู้ในภารกิจแรกวันนี้ ก็ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 4 ท่านมาร่วมตัดสิน 1. คุณชัยวัฒน์วัฒนชัย จะมาคอมเมนต์ในหัวข้อ เนื้อหาการอบรมถูกต้องสร้างสรรค์ 2. ดร.ปกรณ์สุจเร จะมาคอมเมนต์ในหัวข้อจำนวนผู้เข้าอบรมถูกต้องตามจำนวนและเงื่อนไข 3. ดร.จักรชัยวัฒน์กาวีวงศ์จะมาคอมเมนต์ในหัวข้อ การสื่อสารและการนำเสนองาน 4. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พนามาศตรีวรรณกุลจะมาคอมเมนต์ในหัวข้อ ความสามารถในการบริหารและควบคุมงานของทีมทำความรู้จักกับคณะกรรมการทั้ง 4 ท่านไปแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงการถ่ายทอดความรู้จากทีมสุพรรณบุรีกันแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับทีมสุพรรณบุรี
ผมก็เป็นเกษตรกรเหมือนกันก็คือเป็นเกษตรกร ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ย สามารถที่จะอยู่ได้ เพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองเกษตร คือระบบนิเวศเนี่ย ถ้าในนาเรามีระบบนิเวศอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องใช้สารเคมี เราก็ประหยัดต้นทุน เพราะว่ามีตัว แมลงดีแมลงร้าย ถ้าเราไม่รู้วิธีการหรือเราใช้สารที่ฆ่าหมดเลยเนี่ย ไอ้ตัวดีมันอยู่ข้างบนใช่ไหมที่เราพ่นยาเนี่ยไอ้ตัวดีมันอยู่ข้างบนก็ตายก่อน
ต้องบอกว่าทีมสุพรรณบุรีเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ พวกเขาได้แบ่งการถ่ายทอดความรู้ออกเป็น 3 ฐานด้วยกัน โดยแต่ละฐานจะมีผู้เข้าแข่งขันของเราประจำอยู่เพื่อเตรียมการถ่ายทอดความรู้ในเรื่องที่ได้รับมอบหมายกันมาละครับ
ก่อนที่เราจะไปซื้อยาหรืออะไรต่างๆเนี่ย หรือถ้าเราซื้อยา เราควรจะต้องสังเกตอะไรบ้างนะฮะที่เราจะต้องศึกษาต้องเรียนรู้ครับเชิญพี่จำลองครับผม
ฉลากครับที่ติดไว้ที่ บริเวณขวด เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือกลุ่มสารเคมีครับ ว่าเขาจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า เป็นยาชนิดใด ที่ผสมกันอยู่ในขวดนี้นะครับ ขอเน้นย้ำว่าขอให้อ่านฉลากอย่างเคร่งครัด และฉีดตามเวลาที่แนะนำจำนวนยาที่กำหนดในฉลาก นะครับ อย่าไปแถม
ถือว่าฐานนี้น่าจะได้คะแนนจากคณะกรรมการของเราได้ไม่น้อยเลยทีเดียว มาถึงฐานที่ 3 กับการถ่ายทอดความรู้จากคุณลำพึง ชาวนาสาวหนึ่งเดียวของทีมสุพรรณบุรี ที่จับคู่กับชาวนาซุปตาอย่างคุณสายชน การถ่ายทอดความรู้ในฐานนี้จะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
ก็จะมาแนะนำเรื่องหัวฉีดนะคะ ทุกคนรู้จักหัวฉีดกันไหมคะ อันนี้เป็นหัวฉีดแบบใบพัดนะคะสำหรับไว้ฉีดอ้อยอะค่ะ อันนี้เป็นหัวฉีดแบบปะทะไว้สำหรับฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ ส่วนนี้แบบกลวยนะคะ จะเป็น ฉีดฆ่าหญ้าก็ได้สารไล่แมลงก็ได้นะคะอันนี้ ก็ เราต้องใช้ถูกวิธีด้วยนะคะ
มาเรื่องชุดป้องกันเลยนะครับ ครับ อันนี้คือหน้ากากที่เป็นป้องกันสารเคมีได้ เรียกว่าดีที่สุด ชั้นนอก จะป้องกันฝุ่นละออง จาก ฝุ่นละอองจากสารเคมีที่เราฉีดจากน้ำจากละออง ชั้นใน จะเป็นผงคาร์บอนเป็นแผ่นอยู่ ดูดซับสารเคมี ให้อยู่แค่ตรงนี้ไม่ให้ผ่านเข้าไปตัวเราแล้วครับ
ผ่านไปแล้วกับการถ่ายทอดความรู้ทั้ง 3 ฐาน ตอนนี้ก็มาฟังความรู้สึกของทีมสุพรรณบุรีกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรกับการถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่ 1 นี้
การที่เราได้มาอบรมเนี่ยเจตนารมณ์ของเราก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยใช้สารเคมีอย่างถูกวิธีและก็ปลอดภัย
เอาละครับ ตอนนี้ก็มาฟังการคอมเมนต์จากคณะกรรมการทั้ง 4 ท่านกันบ้างครับ ท่านชัยวัฒน์วัฒนชัย คอมเมนต์ในหัวข้อเนื้อหาการอบรมถูกต้องสร้างสรรค์
อยากจะเรียนถามเมื่อกี้มีเพื่อนสมาชิกถามอยู่ว่าบอกเล่าให้ฟังว่าใช้ยาอะบาเมกตินนะครับ เพราะปกติแล้วอะบาเมกตินเขาไม่ได้ผลิตมาเพื่อให้ใช้กับข้าวนะครับเขาให้ใช้กับพืชผักกับไม้ผลนะครับ ซึ่งถ้าใช้แล้วมันก็เป็นผลเสีย ซึ่งอันนี้ก็ขอขยายผลให้กับเพื่อนสมาชิกทราบด้วยนะครับว่าควรจะหลีกเลี่ยงไปใช้อย่างอื่นเพราะว่า ถ้ายิ่งท่านใช้ไปนานๆเนี่ยแมลงมันเกิด การต้านทานนะครับ
ดร.ประกรณ์สุจเรคอมเมนต์ในหัวข้อจำนวนผู้เข้าอบรมถูกต้องตามจำนวนและเงื่อนไข
พี่น้องเกษตรกรที่มาเนี่ย ก็เห็นว่ามีทั้งอบต.มีใครต่อใครมาช่วยกัน เชิญมาตั้งแต่เมื่อวาน ก็ถือว่าเป็นหลักการที่ถูกต้องเพียงแต่ว่าจำนวนที่ได้มาเนี่ยที่เราวางไว้ประมาณสัก50คนเนี่ยเราได้มาประมาณ38คนนะครับก็น้อยไปนิดนึง
ดร.จักรชัยวัฒน์กาวีวงศ์คอมเมนต์ในหัวข้อการสื่อสารและการนำเสนองาน
ส่วนตัวผมเนี่ยจะดูในเรื่องของการนำเสนอนะครับโดยภาพรวมเนี่ยการนำเสนอค่อนข้างพอใช้นะครับ แล้วก็น้ำเสียงการนำเสนอเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่บางทีเนี่ย อาจจะมีติดขัดไปบ้างในบางท่านนะฮะซึ่งตรงนี้เข้าใจว่าอาจจะตื่นเต้นนะครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พนามาตรีวรรณกุลคอมเมนต์ในหัวข้อความสามารถในการบริหารและควบคุมงานของทีม
การนำเข้าสู่เรื่องราวการนำเข้าสู่บทเรียนนะคะมันต้องชัดเจน นะต้องชัดเจนพอชัดเจนภายในสัก5นาทีแรกเนี่ยมัดเชื่อว่า ผู้ร่วมอบรมกับเราเนี่ยที่เป็นเกษตรกรเนี่ย เขาจะคล้อยตามเราไปเรื่อยๆจนตลอด2ชั่วโมงครึ่งที่ผ่านมาเราเอาเขาอยู่แน่นอนนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับจากที่คณะกรรมการท่านได้คอมเมนต์มาแต่ละหัวข้อแล้วนะครับ
ก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่ายังไม่เคย มีคนมาฟังเยอะขนาดนี้ค่ะ ก็ครั้งหน้าก็จะลอง มาอีกสักครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับหลังจากคณะกรรมการทั้ง4ท่านได้คอมเมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้สีหน้าของผู้เข้าแข่งขันจากทีมสุพรรณบุรีทั้ง5คนก็เริ่มจะเครียดกันแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเราไปฟังผลคะแนนจากคณะกรรมการกันเลยครับ ถ้าพร้อมแล้ว ยกเลยครับ ออกมาแล้วครับนี่ 8887 นะครับ โอ้โห เป็นยังไง เป็นยังไง สรุปคะแนนของทีมสุพรรณบุรีสำหรับการถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่ 1 นั้นก็คือ 31 คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนดิบเพื่อนำไปเปรียบเทียบกับทีมพระนครศรีอยุธยาต่อไปนะครับ
วันนี้เนี่ยมันมีข้อขลุกขลักอยู่พอสมควร แต่สิ่งที่ให้เราถือว่าเราให้คะแนนค่อนข้างจะพยายามที่จะให้เป็นธรรมมากสุด แต่อยากอย่างน้อยสุดเนี่ยอยากให้ทีมสุพรรณเข้าใจว่านี่คือความภูมิใจของทีมสุพรรณเพราะคะแนนมันแค่เป็นตัวบ่งชี้เล็กๆเอง วันนี้ทีมสุพรรณบุรีได้เป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อสิ่งดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศครับ
ก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่ง ก็เป็นครั้งแรกเขาก็ยอมรับว่าเราเป็นครั้งแรกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการถ่ายทอดบางทีเราก็ยัง ทีมงานเราอธิบายบางทีก็ติดๆขัดๆประมาณเพราะว่าทีมงานเรายังไม่อยู่เป็นบางคนก็เป็นครั้งแรกยังไม่เคยเลยคะแนนที่เราได้31คะแนนเราก็พอใจครับพอใจที่เราทำได้